นิทานอีสปเรื่องที่เจ็ด เรื่องชาวนากับนกกระสา นกกระสาเป็นนกซื่อๆ และเชื่อถือได้โดยธรรมชาติ มันได้รับคำเชิญให้ไปร่วมงานรื่นเริงกับพวกนกกระเรียนในทุ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ๆ ทว่างานเลี้ยงจบลงด้วยหายนะ เมื่อนกทุกตัวติดตาข่ายของชาวนา นกกระสาขอร้องให้ชาวนาปล่อยมัน ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด เสียงนกกระสาอ้อนวอน ข้าเป็นตระกูลนกกระสาที่ท่านก็รู้ดีว่าเป็นนกที่ซื่อสัตย์และนิสัยดี อีกทั้งข้ายังไม่รู้ว่าพวกนกกระเรียนจะเป็นพวกนกขี้ขโมย เจ้าอาจจะเป็นนกที่ดีมาก ชาวนาตอบ แต่ข้าจับเจ้าได้พร้อมกับพวกนกกระเรียนขี้ขโมยนั่น และเจ้าจะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกับพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเรามักถูกตัดสินจากเพื่อนพ้องที่คบหาอยู่เสมอ